สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มนะฮะ เริ่มเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น ตอนนี้เดินทางมาแล้วก็1แท่งแล้วกันนะ เอา1แท่งแล้วกันนะ เอาบริเวณนี้เนาะมากที่สุดก็คืออยู่สักประมาณ 1,000 จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับหากแท่งนี้เขาปิดแท่งเขียวไปนะครับ ก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบตอนนี้ก็เลือกทางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดูใครที่เรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองออกว่ารอบสัญญาณไหนมี TP ที่เท่าไหร่นะครับ มี จุด SL cost ที่เท่าไหร่นะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์นะครับก็เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะแล้วนะครับ ก็คืออาจจะอยู่บริเวณนี้มีการพักตัวก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ตอนนี้นะฮะเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็คืออยู่ในโหมดที่การพักตัวนะครับ ฝั่งขาลงก็เอาเริ่มจากตรงนี้แล้วกันอันนี้ Action Market ไม่เอา นะฮะลงมาแล้วนะครับเป็นหมื่นจุดเลยนะครับ การพักตัวตรงนี้ก็คืออยู่สักประมาณ 2-3 แท่งตรงนี้นะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติเราเรียกว่าตรงนี้เราเรียกว่านะครับ demand effective expansion นะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบอ่อนแรงเลยนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว1แท่งนะครับ ในระยะใกล้ก็ขอพักตัวก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อหรือว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อจะมีอีกไม่เยอะนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ ก็ประมาณ 3 แท่งก็ประมาณพันกว่าจุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นการลงนั้นพอๆกันนะครับอาจมีการพักตัวแล้วก็เดินทางต่อผลปรากฏว่านะครับ ก็เดินทางต่อได้จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อหรือว่าหากจะขึ้นต่อก็เปอร์เซ็นต์ก็จะมีไม่เยอะนะครับนะฮะอันนี้เนาะนะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็ Sto ทำ super ทิ้งไว้นะครับแล้วก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผลปรากฏว่านะครับก็ทำ higher high ได้จริงๆนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงบ้างนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า แข็งแรงและอาจจะมีแนวโน้มว่าลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องเป็นฝั่งขาขึ้นชัดเจนเพราะว่าจะต้องใช้ระยะกลางเป็นตัวกำหนดนะฮะแบบนี้นะใครเรียนไปแล้วก็พอจะมองทางออกนะฮะ นะใจเย็นๆนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 2,000 กว่าจุดเกือบๆ 3,000 จุดแล้วเกิด Golden Cross ด้วยนะครับก็คือนะฮะ เรียงตัวกันสวยงามเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอให้ขึ้นได้อีกชุดหนึ่งก่อนก็เกิดการพักตัวแล้วก็เดินทางต่อจริงๆด้วยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นนะฮะยังมีอีกระดับหนึ่งนะครับแต่สังเกตนะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ Higher High ได้อีก1ชุดนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนและตัดเลื่อนทานเป็นลูกขึ้นค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็อีกนิดนึงเนาะยังไม่อาจจะเหมือนจะ อ่อนแรงลงหน่อย นะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและเพิ่มขึ้นและลดลงบ้างยังไม่ปืดปาดสักเท่าไหร่เนาะโซนอยู่ตรงนี้นะครับกราฟก็จะไม่เดินทางแม้ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้ในระยะใกล้นะครับเขากลับตัวอยู่ในโซนสุญญากาศแล้วแนวโน้มก็อยู่ข้างบนนะครับก็อาจจะเป็นการ sideway ค่อยๆไหลขึ้นตามการเคลื่อนที่ของกราฟเท่านั้นนะครับเพราะว่าแรงนะฮะแรงไม่มีนะครับแรงไม่มีก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่ 10นะครับก็คืออีก2วันนะครับวันที่ 10นะฮะเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณสำหรับผู้ที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับก็ confirm นะฮะ confirm การเข้าเรียนได้เลยนะครับรอบนี้น่าจะมีคนลงเรียนเยอะพอสมควรเพราะว่ามีทั้งบทสรุปสิ้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็การวางแผนในปีหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ